ผัดขนมเส้น ผัดหมี่ขนมจีน หรือข้าวหมี่ เป็นอาหารพื้นบ้านของชาวล้านนา ที่นำเส้นขนมจีนมาคลุกกับซอสก่อนนำไปผัดในกระทะ โดยใช้น้ำตาลอ้อยและซีอิ๊วดำเป็นเครื่องปรุงหลัก เพื่อให้ได้รสชาติที่หวาน หอมกำลังดี แถมสูตรนี้ทำง่ายไม่ยุ่งยาก และวันนี้เราก็มีตัวช่วยที่ให้รสชาติเข้มข้นมากขึ้น นั่นก็คือซอสปรุงรสอเนกประสงค์ของพี่หมีมีซอส จะทำง่ายแค่ไหนตามพี่หมีไปเข้าครัวกัน ขั้นตอนแรกเตรียมชามผสม ทำซอสกันก่อน โดยใส่น้ำตาลทรายแดง น้ำปลา ซีอิ๊วหวาน น้ำเปล่า และซอสปรุงรสอเนกประสงค์ของหมีมีซอส คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจนน้ำตาลละลาย จากนั้นใส่เส้นขนมจีนลงไป ค่อยๆคลี่เส้นขนมจีนที่จับตัวเป็นก้อนให้หลุดออกจากกัน กระจายเส้นเบาๆให้เส้นขนมจีนคลายตัวแบบนี้ เส้นก็จะดูดซึมน้ำซอสจนทั่ว แล้วพักทิ้งไว้ก่อน เตรียมผัดเส้นขนมจีนกันต่อ ตั้งกระทะใช้ไฟกลาง ใส่น้ำมันพืช และกระเทียมสับลงไป เจียวจนกระเทียมมีสีเหลืองทองและหอม ก่อนตักแบ่งกระเทียมเจียวขึ้นพักไว้สำหรับโรยหน้าเล็กน้อย ใส่หมูสามชั้นลงไป ผัดต่อจนหมูสุก และใส่กุนเชียงลงไป ผัดต่อจนกุนเชียงมีสีสวย เราจะเทเส้นขนมจีนที่คลุกซอสเตรียมไว้ในขั้นตอนแรกลงไปต่อได้เลย ผัดให้ทุกอย่างเข้ากัน ค่อยๆผัดโดยใช้ปลายตะหลิวผัดแบบนี้ ไม่ต้องพลิกกลับบ่อย เพราะจะทำให้เส้นขนมจีนขาดได้ ผัดต่อจนน้ำซอสเริ่มแห้ง ก็โรยต้นหอมซอยได้เลย ผัดต่ออีกเล็กน้อย ก็ตักใส่จาน โรยต้นหอมซอยอีกครั้ง ใส่กระเทียมเจียว ตกแต่งต่อด้วยพริกชี้ฟ้าแดงซอยและผักชี หนมเส้นผัดเครื่องแน่นก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว เส้นเหนียวนุ่มมาก ตัวซอสมีรสหวาน หมูสามชั้นก็นุ่ม อร่อยลงตัวสุดๆ ผัดง่ายมาก แถมไม่ติดกระทะ ยิ่งทานคู่กับผักเคียงที่เตรียมไว้ ผักกาดดองถั่วงอก หรือจะโรยพริกป่นเพื่อเพิ่มความแซ่บก็ยิ่งฟินเข้าไปอีก จดสูตรแล้วไปทำตามกันจ้า